สวัสดีครับทุกคนครับผมโน้ตนะ วันนี้เราอยู่กับ Terraria นะครับผม วันนี้เราเล่นใน seed ใน map ของX Don't Starve Together นะครับผม ก็บรรยากาศมันก็จะ วังเวงหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ เป็นการกลับมาที่ผมเล่น Terraria มา เป็นปีแล้วนะคุณดูห่างหายจาก Terraria เนี่ยนะครับ นี่คือการกลับมา ซึ่งคร่าวๆก็ Terraria ก็น่าจะ ไม่ค่อยต่างอะไรกับ Minecraft นะครับผม ตัดไม้ขุดแร่นะครับ แล้วก็สำรวจแค่นั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาสร้าง บ้านกันก่อนนะครับผม Terraria ผมก็พอรู้นะก็ สร้างให้ NPC นะคุณดูไม่ได้สร้างให้ตัวเองนะโอเค ครับผม แล้วก็มีพวกสลามอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเล่นแนวโหมด hard ด้วยนะคนดู ก็ บอกเลยว่า ตีแรงแน่นอนนะ แล้วก็ถึกจัด นะครับผม โอเคครับ ค่าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ ท็อตนะครับ พื้นหลังนะครับผมโอเค วางกันเลย วางเก้าอี้นะครับวางโต๊ะนะครับผม โอเคตามนี้ โอเคครับผม ก็ต่อไปก็ วางครับ บ้าน NPC วางรูปเรียบร้อย เย้ ไปครับไปสำรวจกัน คนเดียว โอเคครับ ไป เจอเป็นเหมืองเจอเป็น เตรียมท็อตก่อน เจอช่องใกล้ๆนะครับ โอเค ไอ้จริงผมมันก็ไม่เกี่ยวนะผมกดชิปไปได้นะครับ โอเคครับ สำรวจขอทำความคุ้นชินกับปุ่มแป๊บหนึ่ง โอเคสำรวจมีอะไรไหมมีกล่องด้วยไหนดูซิกล่องกด E ว้าว ให้อะไรมา เป็น ชุดกัน เป็นแร่ชุด ครั้งแรกนะครับ โอเค เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนแบบ เกราะ มันจะเพิ่มค่าเกราะให้เรานะครับ โอเคอันนี้ก็ เหมือนเป็นแร่อะไรวะเนี่ย หินอะไรเนี่ยปกติ ดิน เหมือนเป็นแร่หินปกตินะ มันเลยยิบระยับนะครับผม ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปลงไปข้างล่าง โอเคครับผม ก็ ลงไปครับเหมือน หมดเหมือนชีตนี้มันจะได้ ค่าความหิวมาด้วยนะครับปกติ Terraria ไม่มี แต่เราไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ ก็ <laughs> กินน้ำยาก็ไม่ได้นะครับผม น้ำยานี่ก็ไม่ได้ไปกินมาเอาไว้แบบ เหมือนเอาไปคัดนะครับที่เราได้มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาคนแรกนะครับ เหมือนอยู่ที่มืดไม่ได้ด้วยนะครับผมหมอนนี้นะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับตั้งแต่ต้นอะไรวะเนี่ย มีกับดักปะเนี่ย ไม่มีนะครับโอเค วิเจอแล้ว โอเค เฮ้ยติดใย นะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยล่วง ใช่ไหมล่วงนี่ครับเหมือน เนี่ยเขาบอกว่า โอเคครับเราตามมาอีกทีก็ เช้าแล้วนะขึ้นด่วนนะครับ ซึ่งหมดนี้นะครับมันบอกว่าห้ามอยู่ที่มืดนะครับคือถ้าอยู่ที่มืดเนี่ยเหมือน จะมีชาโดว์เหมือน มีอะไรมาฆ่าเรานะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระต่ายอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งตีโคตรแรงเลยมาดู เอาไงดีเจอโพรง มันหิวด้วย กล่องE เปิด มีแร่ด้วยนะครับ มีอะไรไหมเนี่ย ฮะ โอเคครับผม พี่ไปก่อน สวยโอเค ไหนดูสิได้อะไร ได้ น้ำยาอะไรวะเนี่ย ไอ้เขียว ก็ลงมาก็ เฮ้ย ทุบไปเลยแล้วกัน โอเค ปักถอดไป ประตูวางกลับคืนหน่อยโอเค มันจะไม่สวยนะครับ เราสามารถสร้างมาตรงนี้ได้นะคนดูเป็นโพรง ก็มีกล่องมีน้ำยาฮิววีน้ำยาฮิว ที่ summon นี่หว่าคนดู <coughs> ที่ summon ของ summon ของแรกนะครับผม กดใช้ด้วยการ คลิกที่หน้าจอโอเค อย่าคลิกสองครั้งนะครับผมคลิกที่หน้าจอ โอเคครับเราได้นกมาหนึ่งตัว นะครับผม โอเคเราได้ลูกสมุยละ ประตูติดอีกติดท็อตอีกทุบไปเลยแล้วกัน โอเค ประตู <laughs> ทิ้งเลยแล้วกันโอเคครับอุ้ย เฮ้ย แปลกๆนี่แปลกๆเก็บมาก่อน เฮ้ย โอเคครับ เอาไงต่อ ครับกองไฟมาก่อน โอเค ครับกองไฟมา วางปาก็ให้สวยครับฮิวเลือด นะครับผมอะไรเนี่ยซอมบี้ อะไรกันนะกันน่ะนี่ไงตีจิ้มนี่โอ้ยโหตีโคตรแรง โอเค เอ้ย เอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องสลามโอ้ยเอ้ยน้อง น้องน้อง ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่ขอถอย ใจเย็นน้องใจเย็นน้องไปหนึ่งเอานี่เราระเบิดไป นี่กูครับแล้วกูปาเลยระเบิดแต่ง ปื้มมือให้นี่ครับโคตรแรง ใจน้อง มาดีน้อง เฮ้ย เย้ตัดไปอีกทีก็ รวดเร็วกระชับมิตร สมันก่อน สวัสดีไกด์ คาถา อ๋อแต่มันเข้าต่อได้ โอเค ลองใช้ดูดิ เชียโคตรเท่คาถาไฟเฮ้ย